ค่ะอยากจะถามอาจารย์ว่าเอ่อประวัติความเป็นมา เอ่อมีรูปแบบการทำงานยังไงเกี่ยวกับระบบครูซุดก่อนแต่งงานเนี่ยค่ะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะอ์ ครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์ ก่อนหน้าที่จะมี ระบบนะเฉพาะเรื่องการอบรม ก่อนนิกะห์เนี่ยครับก็ เกิดปัญหามา เนื่องจากว่าคู่บ่าวสาว ที่แต่งงาน ในแต่ละคู่นั้นไม่รู้ถึงสิทธิหน้าที่ของตนเอง นะโดยเฉพาะเรื่องของศาสนา ไม่รู้เรื่องของวิถีชีวิตนะ ในการเป็นอยู่นะครอบครัวอิสลาม นะก็เลยทาง คณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยได้มีการ ประชุมกับอิหมัม นะ ทั่วจังหวัดนะเพื่อที่จะกำหนดในรูปแบบที่ดีกว่า เพื่อให้เกิดประโยชน์ สำหรับผู้บ่าวสาวในการมีชีวิต ก็เลย มีการกำหนดระบบการอบรม นะเฉพาะ นะ ผู้บ่าวสาว หรือคนทั่วไปนะที่ ประสงค์จะแต่งงาน มีการระบุว่า ว่าแต่ละมัสยิด นะ ที่จะมีการแต่งงานก็ต้อง ก็ต้องส่งให้ให้มัสยิดนั้นได้ประกาศนะประกาศแก่คนหนุ่มคนสาว นะที่ประสงค์จะแต่งงาน นะเข้าอบรมก่อน นะที่คณะกรรมการอิสลามแห่งสตูลที่ตำบลฉลุย นะซึ่งการอบรมนะก็จะเป็นการอบรมหนึ่งวันเต็มๆในการอบรมนี้ก็จะมีทุกเดือน ก็จะมี นะ ผู้บ่าวสาวเนี่ยนะครับนะเยอะบางคนก็ยังไม่ได้มีโครงการจัดแต่งงาน แต่ก็ไปอบรมซะก่อน นะอย่างน้อยก็ได้ความรู้ ซึ่งในการอบรมก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ของแต่ละคน สิทธิหน้าที่ของเจ้าบ่าว นะที่จะต้องมีกับเจ้าสาวสิทธิหน้าที่ของเจ้าสาวที่ต้องมีต่อเจ้าบ่าว และสิทธิร่วมกัน นะสิทธิการอยู่ในสังคม นะการครองเรือนที่ถูกต้องตามแบบอย่างของอิสลาม นะซึ่งจะเป็นการอบรมทั้งวันทั้งวันเลยนะครับ นะถือว่าเป็นเนื้อหาที่มีประโยชน์มากนะสำหรับทุกคน นะโดยเฉพาะผู้ที่ประสงค์ที่จะแต่งงาน